ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดี ยามค่ำคืนนะครับผม <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็จะพาดูไอ้ต้นบูซูนะครับผมต้นบูซูยักษ์นะครับ ก็จะ ไล่ตอนกลางคืนดูนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมถ้า เอฟ ซี ชอบก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวจะได้ไลฟ์ตอนสองทุ่มนะครับผมให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับครับต้นนี้ก็เป็นต้นไทรจีนนะครับผมครับ ครับก็ปิดไฟ ไว้นะครับผมก็สายไฟสายส่องนะครับผมครับ คุณยังหน่อยสวยมากว่าสิ คุณ สอนวะ คุณสอนสวยมาก คุณปาโรดสวัสดีครับอาจารย์หลอดครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ
อย่าเพิ่งปิด
ครับ
อย่าเพิ่ง แล้วก็ถ่าย
ครับ ต้นนี้จะเป็นไทรจีนต้นใหญ่เหมือนกันนะครับผม
อย่าสไลด์อย่าสไลด์
ครับ ก็จะ ให้ดูต้น บูซูนะครับผมต้นบูซูต้นนี้ก็ต้นใหญ่มากนะครับ เป็นต้นบูซู รูปทรงอิสระนะครับผมครับ ครับทำตามโครงสร้างนะครับผม ต้นนี้ก็เป็นไทรจีนต้น อายุเยอะนะครับผมต้นนี้ครับ ครับก็มาดูต้น บูซูเลยนะครับผมครับบูซูต้นนี้ก็เข้าลวดพึ่งเสร็จวันนี้นะครับผมครับ
ตั้งตั้งตั้งเบิ่ง เต้นก่อน
ครับ
ตั้งเบิ่งเต้นก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูป เดี๋ยวลงเออ
ครับแล้วก็จะ ครับเป็นภาพรวมนะครับผม คุณป๋าโรดอลังการมากครับอาจารย์ คุณภัควัฒน์สวัสดีครับอลอดครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ ครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมมาถ่ายดูตอนกลางคืนบ้างนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นวูซูนะครับผม ไม้ หลายรูปทรงเอามาอยู่ในต้นเดียวกันนะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็น ยอดเขานะครับผมครับ ครับนี่ก็จะเป็นกิ่งข้างหลังนะครับผม ก็จะกึ่งเมียมกึ่งยอดนะครับผม ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานรากนะครับผม ก็จะไล่ลำขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับ เอาขาขึ้นอีก ขาสูงนะครับผมเดี๋ยวเอาขาขึ้นอีกนิดหนึ่ง อ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์
อ่าสวย
เอาเกิน ครับก็เป็นต้นบูซูนะครับผม
คุณทวินสวัสดีครับอาจารย์หลอด
ครับสวัสดีเช่นกันนะครับ
คุณทวินสวยงามยามค่ำคืนครับ คุณนพดลสวยงามมากๆครับ คุณกาญจนาพี่ปูสวยมากๆครับ คุณจ๊อบ สวยงามมากเห็นโครงสร้างเห็นโครงสร้างไม้ชัดเจนเลยครับ คุณจิรัตน์ให้ใจไปเลย คุณต้นสวัสดีครับ คุณต้นสวยงามครับ
หมุนดู เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับผม ต้นนี้หมุนได้นะครับ หมุนเร็วๆเลยหมุนเร็วเลยวะ พอพอ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมครับก็เพิ่งเข้าเสร็จเข้าลวดเสร็จตอนค่ำนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู ต้นมะขามอีกต้นหนึ่งนะครับผมครับ สอง สองที่ต้น ครับตัวนี้ก็เป็นสนใบพายนะครับผม อาจารย์ลักษณ์สวยมากเลยอลอดครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ลักษณ์ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดหัวใจรัวๆรัวๆให้ด้วยนะครับ คุณต้นสวยงามครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับผม ครับโซนนี้ก็จะเป็น สนใบพายนะครับผมครับเป็นสนใบพายนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นมะขามอีกต้นหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นมะขามลีลาอีกต้นนะครับ คุณต้น ครับก็จะเร็วหน่อยนะครับผม ครับต้นนี้ก็จะเป็นต้น มะเฟืองนะครับผม มะเฟืองนะครับ พาไปดูต้นมะขามลีลาอีกต้นนะครับ ครับต้นนี้ก็เป็นต้นมะขามใหญ่เหมือนกันนะครับผม ครับ ครับนี่ก็เป็นต้นหมากเล็กหมากน้อยนะครับผมเป็นป่ารากเดียวนะครับ ครับเป็น หมากเล็กหมากน้อยนะครับผมเป็น ไม้ป่ารากเดียวนะครับยังไม่ได้ซอยนะครับผมเพิ่ง แตกใบนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นตะโกใบทับทิมนะครับ ครับนี่ก็เป็นมะขามนะครับผม
อาจารย์มา
อาจารย์ลักษณ์ ดูตอนกลางคืนสวยมากครับออลอดครับผม ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ลักษณ์ ที่ให้กำลังใจนะครับ ครับ ครับต้นนี้ก็เป็น มะขามลีลาอีกต้นหนึ่งนะครับผม ครับทำตามโครงสร้างสรีระของเขานะครับ
อาจารย์ปอ
อาจารย์ปอสวยมากครับคุณต้น สวยมากครับครับผมสวัสดีนะครับอาจารย์ปอคุณต้นนะครับผมขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็เป็นมะขามนะครับผม ต้นนี้ก็เป็นตะโกนะครับผม นี่ก็เป็นมะขามนะครับ เป็นมะขาม ลีลาเหมือนกันนะครับผม คุณปุ้ยปูนปั้นสวัสดีครับอลอด งดงามครับผมครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์รัก ไลฟ์สดตอนกลางคืน ก็ดีนะครับ
มีเวลา
มีเวลาดู
ได้ครับ
ได้ครับ
กัน
กลางวันต้องทำงานไม่
ใครมี
ค่อยมีเวลาดูเลยครับท่านครับผมครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดต้องการให้ไลฟ์ตอนกลางคืนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมครับ ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม ครับนี่ก็เป็นต้นมะขามนะครับผมกำลังแตกใบ ยังไม่ได้เลาะนะครับผมครับ ครับนี่ก็เป็นตะโกนะครับถ้าบางกอกก็จะเรียกเรียกเป็น ตะโกเป็นไม้ข้างเดียวนะครับผม ครับ ครับนี่ก็เป็นตะโกอีกต้นหนึ่งนะครับผมเป็นตะโกที่ เสียบใบทับทิมนะครับ ครับอันนี้จะเป็น ป่าลอยฟ้านะครับผม อาจารย์ปอเห็นด้วยครับกับอรักครับ เป็นกลางคืนวะท่านครับผมครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นตะโกนะครับผมเป็นตะโกอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับฐานรากโครงสร้างก็สวยนะครับผม ลุงแบน ชอบกลางคืน
เห็นชัด
เห็นชัดทุก
ตำแหน่ง ตำแหน่ง
ตำแหน่งเลยออลอดครับอาจารย์ปอกลางคืน ไม้สวยมากครับอาจารย์ครับผมครับ ครับผมครับสำหรับคืนนี้ก็ต้องคงฝากไว้แค่นี้นะครับผม
ก็งามบ่
ครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ